เป็นเนื้อแก้วนะคะ เป็นเนื้อแก้วที่อย่างที่ปุ้มใส่เนี่ย แต่อันนี้เป็น Type B นะคะ ถ้าเป็น Type A เนี่ย โอ้โห หลายแสนอยู่นะคะ อันนี้เป็น Type B ค่ะ Type B ต่อไปก็จะหายากเหมือนกันนะคะ สวยมาก สีเขาสวยมาก ปุ้มชอบและใส่ติดตัวตลอดเลยนะคะ แอดมินครีมก็ใส่ แอดมินปูก็ใส่นะคะ เป็นสีเขียว ใสเนื้อแก้วนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ย ปุ้มนำมาจัดโปรโมชั่น สีเขียวปุ้มนำมา2วงนะคะ แล้วก็มีสีม่วงด้วย ใครชอบสีม่วงนะคะ เป็นหยกพม่า ไทป์ BC อันนี้เป็นสีม่วงนะคะ สำหรับสีม่วงนี่คือไซส์เขาประมาณ 57 ส่วนสีเขียวนะคะ ไทป์ BC นะคะ ก็คือเป็นหยกแท้นะคะ เพียงแต่ว่ามีการปรับปรุงคุณภาพ หรือเขาเรียกว่าหยกอาบน้ำนะคะ ปรับปรุงคุณภาพทำให้หยกเนื้อหยกสะอาดขึ้นใสขึ้นนะคะ สีเขียวนี้ 58 นะคะ เหลือไม่กี่วงแล้วนะคะ แบบนี้เหลือไม่กี่วงแล้ว เดี๋ยวอันนี้ปุ้มให้ดูใกล้ๆนะ สวยมาก เขียวแบบว่า เขียวสับ เขียวได้ใจ เอ๊ะ ตอนนั้นพี่อุเขาบอกเขียวอะไรนะ จำไม่ได้ โอ้โห เขียวจริงๆ เขียวโดนใจมาก สวยมากค่ะ อันนี้เขียวเข้มเห็นไหมคะ แต่ละวงจะไม่เท่ากัน อันนี้สวยจริงๆ สีเขียวเข้มกว่าของปุ้มอีก เห็นไหมเอ่ย เนื้อแก้วไทป์ BC นะคะ อันนี้ไทป์ BC สวย จัดโปรนะคะ จาก 40,000 น่ะ เหลือ 20,000 นะคะ เป็นหยกเก่านะคะ อันนี้หยกเก่า สวยงามมาก เหลือไม่กี่วงแล้วค่ะ 20,000 บาทค่ะ ค่ะ รับไปพร้อมใบ certificate อยู่ที่ว่าชอบสีไหนนะคะ เขียว อันนี้สีม่วงค่ะ สีม่วง Violet Type BC นะคะ เป็นหยกพม่าเนื้อแก้วนะคะ มีการปรับปรุงคุณภาพนะคะ ในส่วนของสีความใส เป็นหยกแท้นะคะ แต่ว่าเป็นหยกอาบน้ำ ไซส์ BC สีม่วงค่ะ ไซส์57นะคะสำหรับวงนี้ แล้วก็มีอีกหนึ่งวง ใส่ให้ดูเนาะ คนวันเสาร์นี่เหมาะมากเลยนะคะ สีม่วง สวยมาก เท่ากันนะคะ ม่วงเขียว 20,000 บาท ไม่ว่าจะม่วงหรือเขียว 20,000 บาทนะคะ สวยมาก สำหรับไซส์วงม่วงนี้นะคะ ราคานะคะ 20,000 บาท เหลือไม่กี่วงแล้วนะคะ เป็นหยกเนื้อแก้วกำไลหยกเนื้อแก้วนี้ ไซส์57นะคะสำหรับม่วงนี้เนี่ยพอดีข้อมือปุ้มเลย57ไซส์ BC นะคะ เนื้อแก้วค่ะ สีม่วงไวโอเลต นะคะ วันนี้มาอย่างละ2วงเท่านั้นนะคะ เขียว2ม่วง2ค่ะ 20,000 บาท 20,000 บาท ค่ะ เก็บก่อน อ้าวทีนี้เรามาดูจี้หยกเขียวจักรพรรดิกันบ้างค่ะไทเอใครอยากเป็นจักรพรรดิ จี้หยกเขียวจักรพรรดินะคะ อันนี้ปกติได้สร้อยไปด้วยเนาะ แถมสร้อยให้ด้วยค่ะ ปกติ 20,000 บาทนะคะ อันนี้เป็นไทเอนะคะ เขียวจักรพรรดิไทเอแกะสลักนะคะ ขึ้นคอได้เลย จัดโปรอยู่ที่ 9,999 บาท สีเขียวจักรพรรดิไทเอนะคะ 9,999 บาท 9,999 บาทนะ มีสองแบบนะคะ ทรงกรวยกับ ทรงครึ่งวงกลมนะคะ 9,999 บาท เขียวจักรพรรดินะคะไทเอ คนก็ ยึดที่ อยากได้ไทเอนะคะ ก็เรามีทุกไทเลยค่ะ 9,999 บาท เท่านั้นนะคะ 9,999 บาท ที่หยกเขียวจักรพรรดิ เดี๋ยวเรามาดูไซส์ใหญ่ขึ้นมานะคะ ไซส์ใหญ่ขึ้นมา สำหรับไซส์นี้เนี่ย ประมาณนะคะ ความ ประมาณ 3.8 เซนนะคะ 3.8 เซน ถ้าชิ้นนี้ก็ ประมาณ 3.5 นะคะ 3.5 อันนี้เป็นไซส์เล็กนะคะ 9,999 บาท ได้ไปพร้อมสร้อยเลยนะคะ มาดูไซส์ใหญ่บ้างค่ะ ไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่นะคะจาก 30,000 นะคะ จัดโปรอยู่ที่ 15,000 นะคะ จี้หยกเขียวจักรพรรดิแกะสลักเป็นเหรียญเงินจีนนะคะ สวยงามเหรียญเงินจีน ขอบพระคุณนะคะ ทุกคอมเมนต์เลยนะคะ สวยมากเห็นไหม ใส่กับจี้หยกเขียวจักรพรรดิ 15,000 บาท สำหรับชิ้นแรกนะคะ แกะสลัก เป็นลายโบราณนะคะเหรียญจีนโบราณ ฮ่องเต้นะคะอันนี้ ของราชวงศ์ชิงเนี่ยเขาจะชอบ นะคะแกะสลัก ลวดลายเลยนะคะเลียนแบบธรรมชาตินะคะไม่ว่าจะเป็น ดอกไม้นานาพันธุ์พืชพันธุ์นานาพันธุ์หรือจะเป็นเหรียญเงินจีนนะคะ อันนี้ก็จะดีไซน์ลอกเลียนแบบจากฮ่องเต้มา เป็น จี้ หยกเขียวจักรพรรดิไทยเอ 15,000 บาทนะ เขียวคนละเขียวเขียวคนสวยคนละแบบนะคะอันนี้จะมีดำแจมด้วยนะคะ สวยมาก 15,000 บาทเท่านั้นจ้า มาดูหยกโดนัทไซส์เล็กกันบ้าง ไทยเอค่ะ ขึ้นคอได้เลยนะคะ เขียวจักรพรรดิ จัดโปรอยู่ที่ 9,999 บาท เชือกนี้แกะและขึ้นคอได้เลยนะคะ 9,999 บาท มีสองชิ้นนะคะ เขียวจักรพรรดิไทยเอ 9,999 บาทค่ะ เย็นเจี๊ยบเลยค่ะหยกนี้ อันนี้ไทยเอนะคะไทยเอ เดี๋ยวเรามาดู แหวนหยกดำกันบ้างนะดำส่องเขียวกันบ้างนะคะ มาเอาดีไซน์คุณผู้ชายก่อน หยกดำส่องเขียวนะคะแหวนหยกดำส่องเขียวมีหลายดีไซน์นะคะ แล้วก็ตัวเรือนเนี่ย free size นะคะ ปรับได้ค่ะ free size เป็นหยกดำส่องให้ดูนะคะ แข็งแรงนะคะ ดูตัวเรือนแข็งแรง จัดโปรนะคะอยู่ที่ 9,999 บาท วงละ 9,999 บาท เห็นไหมคะ หยกดำส่งเขียวค่ะ ตัวเรือนชุบทองคำขาวนะคะ หยกดำส่งเขียวค่ะ ดีไซน์นี้สวยนะคะ คุณผู้หญิงคุณผู้ชายใส่ได้ทั้งสองท่านเลย คุณผู้หญิงก็ใส่ได้ คุณผู้ชายก็ใส่ได้นะคะ ตัวเรือน free size ค่ะ 9,999 บาท หยกดำส่องเขียวค่ะ ส่องเขียวทุกวงเลยเนาะ ตัวเรือนเป็นเงินนะคะ ชุบทองคำขาว หรือท่านใดอยากได้ลมดำก็มีนะคะ ลมดำ อันนี้ก็ส่องเขียวเห็นไหมคะ 9,999 บาท หยกดำส่องเขียว ชอบตัวเรือนเงินหรือลมดำก็ได้เลยนะคะ ใส่ได้ทั้งชายและหญิงค่ะ แหวนหยกดำส่องเขียว มีอีกหนึ่งดีไซน์นะคะ เป็นทรงอานม้าสี่เหลี่ยม ราคาเท่ากันค่ะ 9,999 บาท สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ คุณผู้หญิงก็ใส่ได้ คุณผู้ชายก็ใส่ได้ หยกดำส่องเขียวค่ะ 9,999 บาท มีมาอีกหนึ่งวงนะคะ วงรี วงนี้สวยมากค่ะ มีวงเดียว วงรีนะคะ 9,999 บาท หยกดำส่องเขียวนะคะ วงนี้สวยค่ะ ดีไซน์เป็นรีนะคะ หยกดำส่องเขียว ตัวเรือนชุบทองคำขาว วงนี้สวยนะคะ free size ค่ะ เป็นงาน free size ปรับไซส์ได้ 9,999 บาท ส่องเขียวทุกวงเลย เอ่ย ดำส่องเขียว ตรงนี้น่ารักค่ะ 9,999 บาท จะมีทรงอานม้าเนาะ เดี๋ยวให้ดูทรงอานม้า 9,999 บาท หยกดำส่องเขียว ตัวเรือนนะคะ ลมดำนะคะ ท่านใดชอบหยกดำนะคะ นี่ลมดำทั้งสองวงเลย free size นะคะ สามวงเลยค่ะ ลมดำ หยกดำสองเขียวนะคะ 9,999 บาท ส่องไฟให้ดูนะคะ ส่องเขียวทุกวงเลยค่ะ ไฟเข้าไม่ถึงเนาะ เห็นแวบๆไหมคะส่องเขียว หยกดำส่องเขียวนะคะ 9,999 บาท ชอบวงไหนก็ทักได้นะคะ ทีนี้มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วเนาะ หยกดำส่องเขียวนะคะ 9,999 บาท ผู้มี สร้อยข้อมือนะคะไทเอ สร้อยข้อมือหยก พม่าธรรมชาติไทเอค่ะ พร้อมใบเซอร์เนาะ Natural Jade Natural Jadeite หยกพม่านะคะ ธรรมชาติไทเอ วันนี้ นำมา 4 เส้นค่ะ เป็นสร้อยข้อมือนะคะ Natural Jadeite Type A ค่ะ สีเขียวนะคะ เป็นหยกพม่าธรรมชาติไทเอ เส้นนี้จัดโปรอยู่ที่ 15,000 บาท ความยาวนะคะ ไซส์ ไทเอค่ะ 15,000 บาท วันนี้นำมา4เส้นนะคะ แล้วก็ มีองค์พ่อพระสังกัจจายด้วยนะคะ ห้อยตุ้งติ้งน่ารัก 15,000 บาท 4เส้นนี้ สร้อยหยกพม่าธรรมชาติไทยเอ 15,000 บาท สุดท้ายท้ายสุดนะคะ เป็นกำไลไทยเอ ไซส์ใหญ่ ช่วงท้ายมาจัดกำไลแถมกล่องสวยงาม วันนี้นำมา3วงเท่านั้นนะคะ เราจะปิดไลฟ์กันด้วยกำไลหยกพม่าธรรมชาติไทยเอ อันนี้ไซส์ใหญ่เลยเนาะ ใครได้ไปนี่คุ้มค่ามากเลยอะได้ไป2เส้น2วง วงใหญ่มาก นะคะ ก็จะได้ไป2ชิ้น จัดโปรอยู่ที่ 25,000 โอ้หยกพม่า ธรรมชาติไทเอนะคะ ดูวงนี้สิคะ สีของเขา มีทั้งม่วงทั้งเขียวอยู่ในวงเดียวกันนะคะ อันนี้ถือว่าฮกลกซิ่วเลยนะคะ เป็น หยกพม่าธรรมชาติเลยดูลายเขาธรรมชาติเลยเห็นไหมคะ ก็จะได้ไป2ชิ้น นะคะ ตัวนี้เนี่ยเอาไปทำเป็นหัวเข็มขัดก็ได้ หรือจะไปนวดหน้าก็ได้ หรือจะไปทับกระดาษก็ได้นะคะ สีเขียว Green Apple นะคะ ผสมกับม่วงค่ะ วงใหญ่นะคะ คุ้ม หนามาก 25,000 บาท และอีกวงนะคะ เป็นเขียวค่ะ ใหญ่เช่นกัน เห็นไหมคะ ความหนา เกือบ3 เซนนะคะ 3 เซน เส้นรอบวงนะคะ ประมาณ 6.5 ค่ะ หนามาก คุ้มค่ามากค่ะ จะได้ไป2ชิ้น ในราคา 25,000 บาท นะคะ แล้วก็วงสุดท้ายนะคะ ก่อนจะปิดไลฟ์นะคะ วงสุดท้ายวงนี้เลย อันนี้แบบว่าทั้งใหญ่ทั้งหนัก วงนี้นะคะ ไซส์ A เหมือนกัน แต่ราคา 14,999 บาท วงใหญ่เช่นกันนะคะ ซึ่งสีอันนี้จะเป็น ลายๆเนาะ เป็นไทป์ A นะคะ ไทป์ A ได้ไป2ชิ้นเช่นกัน นี่เป็นกระดาษเนาะ ก่อนที่ปุ้มจะจัดส่งปุ้มก็จะขัดให้เงาก่อนถึงมือท่านนะคะ วงนี้นะคะ 14,999 บาท ไทป์ A นะคะ โอเค ก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว นะคะ ช่วงนี้เนี่ยฝนก็ตกอากาศก็แปรปรวนนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ พบกับคุณเอทุกวันศุกร์เวลา 6 โมงเย็น พบกับปุ้มทุกวันเสาร์เวลา 6 โมงเย็นเช่นกันนะคะ ใครที่มาดูไลฟ์สดไม่ทันไปดูที่ช่อง YouTube ย้อนหลังได้ค่ะ ก็ขอให้คืนนี้นอนหลับฝันดีเดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ พบกันใหม่เสาร์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
และตอนนี้นะคะ ทางสาขาชลบุรีนะคะ เป็นสาขาที่ใกล้กรุงเทพที่สุดนะคะ ก็ทำการเปิดให้ท่านสมาชิกนะคะ แล้วก็คุณลูกค้าทั่วๆไปนะคะ สามารถเดินทางเข้ามาเยี่ยมชม ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่หยกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหยกเก่าหยกโบราณนะคะ รวมถึง พระสมเด็จนะคะ ในกุท่านหลวงวิจารณ์เจียรนัยนะคะ แถมยังมีห้องอยู่ดีมีสุขนะคะ ก็คือมากราบสักการะ รูปเหมือนนะคะ ของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี หลวงปู่ทวดนะคะ แล้วก็พระเกจิดังๆอีกหลายท่านนะคะ โดยชั้นที่1นะคะเราก็จะมีบริการนะคะทั้งอาหารเช้าและเครื่องดื่มนะคะ หลากหลายเยอะแยะมากมายนะคะ อร่อยทุกเมนูเลยนะคะก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะคะ เราเปิดร้านตั้งแต่ 7 โมงเช้านะคะ บรรยากาศข้างในก็สบายๆเป็นกันเองแอร์เย็นฉ่ำๆนะคะ เราสไตล์การตกแต่งร้านก็นะคะเรียบๆง่ายๆสไตล์โมเดิร์นนะคะ โดยทางร้านเราจะยึดคอนเซปต์ของท่านประธานศูนย์นะคะก็คือสะอาดระบบระเบียบและพัฒนานะคะทางร้านจะเน้นความสะอาดเป็นหลักนะคะ ความสะดวกสบายนะคะ ส่วนเครื่องดื่มนะคะเราก็ใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพนะคะเพราะว่าเราใส่ใจในคุณภาพของเครื่องดื่มและอาหารเพราะทุกคนที่เข้ามานะคะก็ต้องการมารีแลกซ์ผ่อนคลายนะคะได้มาดื่มเครื่องดื่มอร่อยๆอาหารรสชาติดีๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะคะที่ร้านเราตระหนักถึงค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะด้านในก็ยังมีมุมนะคะสำหรับครอบครัวสามารถมานั่งทานอาหารรับเครื่องดื่มด้านในได้นะคะ บรรยากาศของเรานะคะโดยเฉพาะอาหารที่นี่รสชาติอาหารนะคะอร่อยมากค่ะอยากให้มาลองชิมกันนะคะ แล้วก็ด้านในก็ยังมี ที่นั่งทานอาหารแล้วก็ มีภาพทอทังก้านะคะอายุหลักร้อยปีให้ชมด้วยนะคะมีให้สแกน QR code นะคะจะได้ทราบประวัติว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะคะเท่านั้นยังไม่พอค่ะก็ยังมีก้อนหยกดิบนะคะที่ท่านเห็นอยู่นี่เป็น หยก Natural Nephrite นะคะหยกจีนนะคะเป็นก้อนหยกดิบที่ยังไม่ผ่านการเจียระไนนะคะแล้วก็ยังมีตู้นะคะตู้หยกไทเออันนี้เป็นมุมไทเอนะคะ ด้านบนนะคะก็ยังมี พิพิธภัณฑ์หยกนะคะไม่ว่าจะเป็นหยกผักกาดหยกหมูสามชั้นตาประทับฮ่องเต้นะคะหยกเก่าโบราณอายุ หลักหลายพันปีมาให้ชมนะคะส่วนด้านบนนะคะก็ยังให้ท่านได้มากราบสักการะนะคะ รูปเหมือนนะคะสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีหลวงปู่ทวด เท่านั้นยังไม่พอนะคะก็ยังมีหลวงพ่ออยู่ดีมีสุขเงินทองเพิ่มพูนจงรวยมั่นคงมาให้เรากราบสักการะขอพร นะคะแล้วก็ด้านบนนะคะก็ยังเป็นการเปิดกุท่านหลวงวิจารณ์เจียรนัยนะคะมีพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ หลากหลายเนื้อหลากหลายแม่พิมพ์นะคะแล้วก็ยังมีหลวงปู่ทวดพระกิ่งปวเรศอีกเยอะแยะมากมายนะคะท่านใดที่มาที่ชั้นนี้เนี่ยไม่อยากจะลงกันเลยทีเดียวค่ะ ยิ่งเดินยิ่งเพลินนะคะ ได้ความรู้ด้วยนะคะ แล้วก็มีพระหลากหลายพิมพ์ที่เรายังไม่เคยเห็นนะคะ ถือว่าห้องนี้เนี่ย คุ้มค่ามากๆค่ะ วิจิตรงดงามตระการตานะคะ อยากเชิญชวนนะคะ ให้ท่านสมาชิกนะคะ เดินทางมาที่สาขาชลบุรีกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ถ้าท่านใดที่ชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ จะได้มีท่านสมาชิกหลายๆท่านมารู้จักกับสาขาชลบุรีมากขึ้นค่ะ และทางสาขาชลบุรีนะคะ ยังมีการไลฟ์สดเกี่ยวกับการประมูลพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ ทุกวันศุกร์เวลา1ทุ่มตรงนะคะ ส่วนการประมูลหยกนะคะ อัญมณีหยกสวยๆนะคะ ก็จะเป็นวันเสาร์1ทุ่มตรงเช่นกันค่ะ การไลฟ์สดนี้สามารถชมได้ทางช่องทางเพจ Facebook Live นะคะ หรือชมย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube นะคะ ชื่อช่องว่าศูนย์มหาสมบัติ 3 แผ่นดิน สาขาชลบุรีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ